ภาพหลุดโป๊ะเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวคนใหม่ดูแลกันดีดี หลังจากเลิกราปิดฉากรัก 9 ปีกับนางเอกช่องมากสี พระเอกสุดหล่ออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ขอมูฟออนกับรักครั้งต่อไป ซึ่งหนุ่มเวียร์เคยยอมรับว่ามีคนคุยๆอยู่เป็นสาวนอกวงการ ซึ่งจากนั้นมาก็ถูกชาวเน็ตจับตามองมาโดยตลอด กระทั่งล่าสุดหนุ่มเวียร์ตกเป็นประเด็นข่าวเมาส์อีกแล้ว เมื่อเพจดังเจ๊มอย108 หลุดว่าวันนี้อยู่ๆน้ำตาก็จะไหล ผัวไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้นคนนั้นคือใครอ๋อ คนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี่เองสินะ ผัว move on ไว ไม่ผิด แต่กูเองยังทำใจไม่ได้ คนนี้คือคนเดียวกับที่ผัวพาไปดูที่ดูทาง ตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆ โอเค สวยอยู่ หนูยอมให้ก็ได้ และแน่นอนว่างานนี้หวยก็ไปที่หนุ่มเวียร์เต็มๆ เพราะมีคนเห็นพระเอกหนุ่มกับสาวคนหนึ่งไปไหนมาไหนด้วยกัน ขณะที่รายการเผ็ดมันบันเทิงก็ได้เปิดภาพชัดๆ ที่ชาวเน็ตส่งมาให้ เป็นนาทีที่หนุ่มเวียร์กับสาวคนใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com